ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณ ไม่ใช่คู่แข่งทางธุรกิจ ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานที่คอยขัดแข้งขัดขา และไม่ใช่โชคชะตาที่เล่นตลกกับคุณ แต่มันคือปีศาจที่คุณเลี้ยงเอาไว้ในกะโหลกศีรษะตัวเอง ปีศาจตนนี้ไม่ต้องใช้มีดแทงคุณให้เจ็บ แต่มันใช้ถ้อยคำที่อาบยาพิษกระซิบข้างหูคุณทุกเช้าที่ตื่นนอน และทุกคืนก่อนหลับตาลง มันบอกว่าคุณยังดีไม่พอ มันย้ำเตือนถึงความผิดพลาดในอดีตซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเทปที่เสีย และที่น่าเศร้าที่สุดคือ คุณเชื่อมันอย่างหมดหัวใจ คุณยอมให้เสียงในหัวด่าทอตัวเองด้วยคำพูดที่คุณไม่มีวันกล้าเอาไปพูดกับคนอื่นด้วยซ้ำ นี่คือความจริงที่เจ็บปวดครับ คุณกำลังเป็นฆาตกรที่ลอบสังหารความมั่นใจและอนาคตของตัวเองอยู่ทุกวินาที เราถูกหล่อหลอมด้วยความเชื่อที่ผิดเพี้ยนมาตลอดชีวิตว่า การตำหนิตัวเองคือการผลักดัน เราหลงคิดไปว่าถ้าเราไม่ด่าตัวเอง ถ้าเราไม่กดดันตัวเองอย่างบ้าคลั่ง เราจะกลายเป็นคนขี้เกียจ เราจะกลายเป็นไอ้ขี้แพ้ที่หยุดอยู่กับที่ แต่นั่นคือคำลวงที่อันตรายที่สุดครับ ความเชื่อที่ว่า self criticism equals motivation คือสมการที่ผิดพลาด เพราะในทางจิตวิทยา การตำหนิตัวเองไม่ได้กระตุ้นให้คุณก้าวไปข้างหน้า แต่มันทำให้สมองของคุณเข้าสู่สภาวะ fight or flight หรือสภาวะหนีตาย เมื่อคุณด่าตัวเอง สมองส่วนอะมิกดาลาจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมาเปรอะเปื้อนไปหมด ผลที่ตามมาไม่ใช่พลังสร้างสรรค์ แต่มันคืออาการอัมพาตทางอารมณ์ คุณจะเริ่มกลัวความผิดพลาดจนไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย สุดท้ายคุณก็จะติดอยู่ในวงจรของความหดหู่และสิ้นหวัง การใจร้ายกับตัวเองไม่ใช่ความกตัญญูต่อความสำเร็จ แต่มันคือการวางยาพิษใส่รากเหง้าของจิตวิญญาณตัวเองต่างหาก เหตุผลประการที่หนึ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ เสียงในหัวไม่ใช่ความจริง แต่มันคือสัญชาตญาณเอาตัวรอดที่ทำงานผิดพลาด ย้อนกลับไปในยุคหิน สมองของเราถูกออกแบบมาให้มองหาจุดบกพร่องและอันตรายเพื่อความอยู่รอด ถ้าคุณทำผิดพลาดนั่นหมายถึงความตาย สมองจึงต้องย้ำเตือนให้คุณจำแม่นๆ แต่ในโลกปัจจุบัน ความผิดพลาดเล็กน้อยในการทำงานหรือการพูดผิดในวงสนทนาไม่ได้ทำให้คุณตาย ทว่าสมองของคุณยังคงใช้กลไกเดิม มันขยายขนาดความผิดพลาดให้ใหญ่โตราวกับโลกจะถล่มลงมา เสียงที่บอกว่าแกมันห่วย จริง ๆ แล้วมันคือสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่พยายามปกป้องคุณจากการถูกขับออกจากฝูง แต่มันใช้วิธีที่รุนแรงเกินไป จนทำลายคุณแทนที่จะปกป้อง คุณต้องแยกให้ออกระหว่างความจริงกับความกลัวที่ถูกฉายซ้ำครับ เหตุผลประการที่ 2 เสียงตำหนิเหล่านั้นมักไม่ใช่เสียงของคุณเอง แต่มันคือเสียงสะท้อนจากอดีต ลองสังเกตดูดีๆครับว่าน้ำเสียงที่ก้องอยู่ในหัวคุณตอนที่คุณทำแก้วแตก หรือตอนที่ทำงานพลาด มันคล้ายกับเสียงของใครในวัยเด็กหรือไม่ อาจจะเป็นครูที่เจ้าระเบียบ พ่อแม่ที่คาดหวังสูง หรือเพื่อนที่เคยบูลลี่คุณ เราดูดซับคำตำหนิจากคนอื่นมาเป็นคำตำหนิของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เรากลายเป็นผู้คุมนักโทษที่คอยลงทัณฑ์ตัวเองแทนคนที่เคยทำร้ายเราในอดีต การที่คุณยังยอมให้เสียงเหล่านี้ควบคุมชีวิต เท่ากับคุณยังยอมให้คนเหล่านั้นมีอำนาจเหนือคุณอยู่ ทั้งที่เวลาผ่านไปนานนับ10 ปีแล้ว ถึงเวลาที่คุณต้องทวงคืนอำนาจในการนิยามตัวเองกลับคืนมาครับ เหตุผลประการที่ 3 การตำหนิตัวเองคือรูปแบบหนึ่งของการเสพติด ฟังดูประหลาดใช่ไหมครับ แต่มนุษย์เราสามารถเสพติดความถูกได้ เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังชดใช้ความผิด เมื่อคุณทำพลาดแล้วคุณด่าตัวเองแรงๆ คุณจะรู้สึกผิดน้อยลงนิดหน่อยเพราะถือว่าได้ลงโทษตัวเองไปแล้ว แต่นี่คือกับดักครับ เพราะการลงโทษไม่เคยสร้างการเรียนรู้ การด่าตัวเองทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเสียเวลาเปล่า คุณไม่ได้แก้ปัญหา คุณแค่ทำลายเครื่องมือที่ใช้แก้ปัญหาก็คือตัวคุณเอง พลังงานที่คุณใช้ไปกับการสาปแช่งตัวเอง คือพลังงานที่ควรจะถูกนำไปใช้ในการแก้ไขสถานการณ์ เหตุผลประการที่ 4 คุณกำลังใช้มาตรฐานที่เป็นไปไม่ได้กับมนุษย์ธรรมดา คุณมักจะคาดหวังให้ตัวเองเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยทำผิด แต่ในขณะเดียวกันคุณกลับมีเมตตาให้กับเพื่อนหรือคนแปลกหน้าได้มากกว่าตัวเอง ถ้าเพื่อนของคุณทำพลาด คุณจะบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะ เริ่มต้นใหม่ได้ แต่พอเป็นตัวเองคุณกลับบอกว่าแกมันขยะทำไมคุณถึงใจร้ายกับคนที่อยู่กับคุณตลอดเวลาอย่างตัวคุณเองได้ถึงขนาดนี้ การขาดความเมตตาต่อตัวเองคือการปิดประตูสู่การเติบโต เพราะไม่มีดอกไม้ดอกไหนจะบานได้ในดินที่เต็มไปด้วยกรดและน้ำมันพืชที่แผดเผา เหตุผลประการที่ 5 การเปลี่ยนเสียงในหัวคือการเปลี่ยนโครงสร้างสมองหรือ neuroplasticity ทุกครั้งที่คุณหยุดเสียงตำหนิและเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ คุณกำลังสร้างเส้นใยประสาทใหม่ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือวิทยาศาสตร์ คุณต้องฝึกเป็นผู้สังเกตการณ์แทนการเป็นผู้ถูกกระทำ เมื่อเสียงนั้นดังขึ้นให้บอกตัวเองว่า อ้อ ความคิดเรื่องความล้มเหลวกำลังเกิดขึ้นนะ แทนที่จะบอกว่าฉันมันล้มเหลว การเว้นระยะห่างเพียงเล็กน้อยนี้จะช่วยให้คุณไม่ถูกพายุอารมณ์พัดพาไป และช่วยให้คุณเปลี่ยนพลังงานลบเหล่านั้นให้กลายเป็นบทเรียนที่จับต้องได้ ผมขอตัดสินแทนคุณตรงนี้เลยครับว่าการใจร้ายกับตัวเองไม่ใช่หนทางสู่ความสำเร็จ แต่มันคือหนทางสู่โรงพยาบาลและสุสานของความฝัน เลิกเอาคำพูดแย่ๆมาห่อหุ้มตัวเองแล้วเรียกว่าระเบียบวินัยได้แล้วครับ ความสำเร็จที่แท้จริงต้องมีรากฐานมาจากความนับถือตัวเอง ไม่ใช่ความหวาดกลัวตัวเอง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นกระสอบทรายให้ใจตัวเองชกเล่น แต่คุณเกิดมาเพื่อเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดของตัวเองในโลกที่แสนโหดร้ายใบนี้ ถ้าขนาดคุณยังไม่รักและปกป้องตัวเอง แล้วคุณจะไปคาดหวังให้ใครบนโลกนี้มาทำหน้าที่นั้นแทนคุณ หยุดฟังเสียงปีศาจตัวนั้น แล้วเริ่มรับฟังเสียงของหัวใจที่อยากจะเติบโตจริง ๆ ได้แล้วครับ การให้อภัยตัวเองไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญขั้นสูงสุดที่จะยอมรับความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งจุดดีและจุดด้อย พลังบวกที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลอกตัวเองว่าทุกอย่างดี แต่มาจากการบอกตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่ข้างๆ และช่วยเธอแก้ไขมันเอง นั่นแหละครับคือพลังที่ไม่มีใครจะมาทำลายคุณได้ การรักตัวเองไม่ใช่การยอมรับความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเลิกเตะสกัดขาตัวเองในวันที่โลกทั้งใบพยายามจะผลักคุณให้ล้มลง ถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ